มลทกาญพารวยมลทกาญคนเดิมน้องแกม Channel นะคะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้เนาะค่ะวันศุกร์ที่ 20 มกราคม เอ้ย มกราคม FC ธันวาคมนะคะโอ้บ่แม่นแอด อันนั้นผิดบ่ วันศุกร์ที่ 20 ธันวาคมนะคะ อ่ะหน้าปกเดี๋ยวแอดจะไปแก้เนาะค่ะน่าจะเป็นมกราแอดน่าจะเป็นมกราคมนะคะ อ่ะเป็นธันวาคมนะคะ 2567 นะคะวันนี้มาตามต่อนะคะ ข้ามโขงนะคะตำลาวกับเซียนลุนเนาะค่ะ
แต่เมื่อว่าตรงๆว่าเฮา ที่ว่าเฮานี่ถือขนาดไว้แต่ว่า FC เพิ่นเหนือ คนก็ยังมีคนอยู่คือเก่าหั่นล่ะแม่นบ่ซั่น ถือเฉยเลย
ยาดาบอกว่า ตั้งแต่ดูมาไม่เคยถูกด้วยเลย แต่ชอบดูให้ตัวเลขค่ะค่ะอ๋อดีดีจ้าบ่ซื้อค่ะ
บ่ถือก็บ่ต้องซื้อ
ป้าเจียนใบเฮานางศาสตร์ตัวนี้
อย่าอยากซื้ออย่าอยากซื้อ
อย่าอยากซื้ออย่าอยากซื้อมีเงินก็เก็บไว้ใช้แนวอื่นเพิ่นอย่ามาเล่นเถอะ
เบิ่งให้กำลังใจก็ได้ค่ะมาเบิ่งว่า
บ่ต้องมาคอมเมนต์กัน
อันเพิ่นเว้า
กันนะอยากซื้อห้องเจ้าของก็เฮ็ดเอาบ่ต้องมาเบิ่งผู้อื่นแค่นั้น
มันย่ามนะ
แม่น
ย่ามมันนะกันถือแล้ว
เป็นนิสัยของคนตัวซุมื้อนี้ ก็จังว่าบ่ถือกันตัว <laughs> นั่นละก็จังว่าบ่ถือกันละบุญบ่มี <coughs> นี่เซียนเว้าเด้อนี่
เสี้ยนทรงมีดีกี่วะนี่
มี
เกือบหนึง
เออ
มีอยู่
กันสั้นเบา
นี่การท่านบ่เว้า เออเพราะว่าบุญของเจ้าเอง เจ้าดูถูกคนอื่นเนาะ บุญเจ้าก็บ่มีตลอดไปนะ เสียเลย
มื้อนี้ส่งเก็บกดอีหยังเนาะเสี้ยนรุ่นเนาะ
แล้วก็บ่ต้อง
แสดงว่ามีผู้ให้เจ้าบ่ มีผู้ให้เจ้าติ
ว่าแล้วบ่มีแต่ผู้ดีๆ FC ข่อยบ่มีผู้ใดมาให้ข่อย
ๆว่าคันเว้าเพื่อไว้ว่ะ
เพื่อไว้เพื่อซุ่มบ่ดีอะนะอย่าบ่ต้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็บ่ต้องอันนั้นเลยเฮ็ดเอาเอง
บ่ต้องคอมเมนต์
แม่นเฮ็ดเอาเองเลยซื้อเอาเองโลดบ่ต้องมาเบิ่งสนใจผู้อื่นดอกคันซุ่มมื้อนี่น่ะ
เอาละ
บัวใต้น้ำว่าไง
เป็นแนวไหนเนาะเซียน
เจ้าบ่สามารถพูดขึ้นมาได้
เอ้ามื้อนี้เป็นจังไดเฮาว่าเว้าเรียงตัวเลขพี่
มันหน่อยนะคนจังซี่นะ
เนี่ย บ่ทันจบอยู่บ่เดี๋ยว
มันหน่อย
เป็นจังใดกว่า
มันศูนย์ แม่นยังดอกบ่อยากหาข้อถิ่ม
บ่แม่นมีศูนย์บ่บ่แม่นมีศูนย์บ่แม่น
ศูนย์ศูนย์มาแห้งบ่มื้อนี้ไหม เซียนมีศูนย์มามื้อนี้
นี่บ่ศูนย์อ่ะ
มีแหละนะมีตัวเดียว
โอ้นั่นล่ะนั่นล่ะ
มีตัวเดียวออกซ้
เสียนรุ่น
สิบ่ได้ลง
ว่าอย่าให้ศูนย์ยังว่าอย่าให้ให้
06ซะบ่เหรอ05 06บ่มีบ่ล่ะ
เราให้สี่ศูนย์
แม่นตัว
โอ้
เจ้าของอันนั่นยังมาเว้าผู้อื่นอยู่นี่
เอาละ
อ่ะ นั่นอย่าให้เรามีดี
ยังว่า
เอาเขาเลี้ยงเขาเลี้ยง
เซียนรุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เป็นจังใด
แล้วเราบ่น่าฟัง
ไปนอนเฝ้าน้องปลา
ไข่แล้วครับมาไข่มาแล้ว
โอ้ยเซียนว่าสิได้ข้ามไปหาอยู่นะ
ไปว่านเจ้าสิฟันแม่นอนเฝ้าน้องปลา
หน่วย ตั้งกับว่าฝันฝันบ่แม่นพร้อม ไปเอาความฝัน
เอาเก่งพี่ติ
แม่น
นี่เลขเด่นเลข
ถือก็ถือรุดก็รุดจนตัวมีเท่านั้นทุกคนเนาะยอมรับกันทันตัว อันคิดว่าให้บ่ถือก็อย่ามาเล่นมีเท่านั้นทันตัว
โอ้ยแบตหมด
ว่าสิได้ข้ามห้วยไปหาอยู่บ่แม่น
น่าจะได้ข้ามโค้งอยู่ที่ ข้ามโค้งมันก็เป็นคอนเทนต์ที่
มื้อนี้พากันเว้ากันว่าสิพาสิขี่เรือเด้สิบ่เอารถไปพุ่นว่าซั่น สิพากันขี่เรือเอาว่าซั่น
ความลมเลย
แน่
อย่าว่าลมไหมล่ะ
ไป
ไปให้มันถึงฟังโอ้ย
โอ้
ไป
เว้าแนวนั้นเนาะเสีย
โอ้ซุ่ม YouTube เนาะแต่ว่าเซียนบ่หลง เซียนพายเรือเก่งเนาะ
ก็สิให้เสี้ยนเนาะกันพายเรือมาหับมา
อ่ะบาทนี้เลขเด่นเฮามีโตใดแน่ล่ะเสี้ยน
เล่าบ่มื้อนี่
เล่าตัว
เล่าเขาเด่นซีนั่นล่ะ ตัวเก่ามันนี่ล่ะ
เด่นสี่
ซีหั่นล่ะ
เด่นสี่รอง
แม่นคันสิเอาขาเดียวคันว่าอยากได้หลายขา อยากได้ทั้งบนทั้งล่างมันก็
ย่างขาเดียวมันมีสิย่างเป็นแล้ว
เต้นต้องไปคือผีมังกรนี่นะ
หนังผีกิน
สิเต้นก้อยก้อยก้อยไปบ่
ตัว
ก็ย่างสองขาเนี่ยดอก
เดี๋ยวหาปากกา
เด่นสี่รองหกนะคะเด่นสี่รองหก มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เนาะมื้อนี้เสี่ยง
80
ส่งสิมีศูนย์บ่
จับให้ศูนย์ติดศูนย์มีแน่ๆน่ะกันบ่เอา06นี่เลขเด็ดมันก็มีนี่ดิ อันนี้นะ
แต่มันเสี้ยนเว่าถือใจเนาะมื้อนี้ว่าซั่นเจ้าคอมเมนต์
เราเก็บกดมาแต่โดนแล้วเลยบ่
บ่อยากเว้าซื่อๆนะ
เออเจ้าบ่ต้องเว้าล่ะ
เอาเขียนเซียน
เอาเขียนท่อนแล้ว
บ่น้อยที่บ่หลาย
อืม
ประกาศ
เอาที่เอาน้อยๆเอาแน่น
น้อยๆเนื้อ
น้อย
ๆเงียนมันลดสองหางแล้วเพียงเลย
ตัวไหนล่ะ
ตัวไหน
เอาสองหางแล้วเอาหลายปันเต็มชุดเต็มปันนี่มันยังเอาสองหางแล้วเพียงเลย
เอาสองหาง
เอาแน่นๆเอาแน่นๆโอ้ย
นี่ปากกาเซียน
FC นั่นว่าบ่เว้าหลายนะโอ้เว้าหลายก็เอา48กับ93เท่านั้นแล้วครับ36 69นี่ละนี่ละสี่หาง เอาเท่านี้เนาะ
เอาเท่านั้นแหละ
เออ
แล้วแต่แล้ว
ตัวไหนก็เซียน
เดี๋ยวสิเขียนให้นะแม่
จังค่อยเน้นจังค่อยเน้น
แล้วแต่เจ้าสิให้แล้วหมู่ข่อยเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
ว่าศูนย์กับเปลี่ยนนี้คนเนาะ
บ่ทันลงอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ไม่มันบ่มีค่าดอกเอามาใส่อย่าเอามาใส่
บ่เอาแล้วจังว่าบ่เอาอันแหละบ่ว่องตัว
0 05 06เด้อพี่น้อง
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 20
วันที่ 20
20 หมดมื้อ
12นี่เนาะ
เดือน12อยู่
ฟันไปรถไปสี่หางเจียนๆรถ
จังเน้นจังเน้น
ศูนย์แล้วแม่นวะ
ศูนย์แล้ว
เออนี่ละ ข้อยก็มักจังซี่ละมักแข็งๆนี่ละ48 36 93
นี่แหละสี่หางนี่แหละ
เน้นที่สุดติ
เน้นที่สุด บนล่าง เอาเท่านี้แล้วไปยังไง
เอ้าก็ดีที่ละงามอยู่ที่ละ
เอาเท่านี้แล้วเนาะ
แล้วแต่เจ้าแล้วเจ้าใจบ่
เอาก็ใจละนี่ละให้เท่านี้ละ นั่นเพราะว่าลงให้ซุ่มเพิ่นขอมาขอแล้วเราชุดเตรียมมัน
ก็เฮ็ดเป็นตัวกันตัว
ตัวกันอยู่บ่
บ่กันก็ได้
มากันก็ได้เตี้ย
ขึ้นอยู่กับผู้สิให้ดิ เกิดว่ามันโป่งหน่อยๆ
เจ้าที่ให้หลายให้หน่อยคือเดี๋ยวก็เจ้าดิ
ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว อันนี้
แต่ว่าปัญหาก็คือกันที่ซุ่มหนึงปัญหาไป ชุดเต็มซุ่มหนึงให้หน่อยเพิ่นเพิ่นสิว่าเสี้ยนให้เลขบ่อันนั่นดิ
คือกันอีกละติ
อืม
เส้นให้เลขบ่คือกันปฏิว่า
หามันออก
วงกลมสามตัว
โบ้ย
นี่ละ
ให้เท่านั้นอีหลีตัวนี้
เดี๋ยวสิว่าบ่ใจ
อืม
ข่อยว่าแล้ว
เอามีคอนเทนต์ได้เว้าตัว
ที่บ้านสั้น
ศูนย์แห่ง
คัดพิเศษ
เราเส้นสีก่อน
ชุดพิสดารละบัดนี้
เอา
คัดพิเศษชุดพิสดารตัว
ปาดเส้นรุ่นเล่าแปลกได้เมื่อนี่
ศูนย์เด้
ไอ้ตัวศูนย์ก็บ่มี
บ่มีว่าเอา
ไอ้น้อยตัวเธอก็ยังดังแล้วนะ
ให้น้อยถือแม่เออให้น้อยโตถูก แห้งคักแล้ว เซียนรุ่นนายแน่มากหล่น
เก่งๆเลยเนาะ
ปีใหม่
ของวันปีใหม่
อืม
งานตัว FC เพิ่นก็ถาเนาะเท่านี้ตัว มันก็สิฝากความหวังไว้นำหลายอยู่ตัว ให้เพิ่นเท่านี้แล้วซื้อหลายตัวก็หมดเงินไปซื้อๆเนาะ
อืม
เขาก็เขาลดก็ลดมีเท่านั้นตัว
เซียนรุ่นมาแปลกเขียนอันนี้นำเขียนให้ก่อนนะ
เอา
มันหลาย
ไม่ไล่บ่เอา
ตัวอย่างให้เราเบิ่งนำเลย นั่นแหละทุกคน
การให้เลขก็ขึ้นอยู่กับดวงผู้ให้นำดิ ขึ้นอยู่กับดวงผู้ซื้อนำผู้ที่บ่ถือ ให้น้อยตัวก็ถือซ้ำ
มาส่งศูนย์แต่นอนเซียนมาสั่น
บุญเนี่ย
มักใจเสี้ยนแล้วเด้บาดนี้ผู้คอมเมนต์ ดีแล้วล่ะมันก็ต้องมีตัวตัดบทบ้างการบอก
อย่างว่าบางที
เออเพิ่น
เงียนมันลวดมือนี่
อ๋อเดี๋ยวเด้อจ้า
เสี้ยนขั้นเขียวเสี้ยนสิซื้ออยู่กับบ่จักผู้มือ
แน่แน่ ห้ามซื้อเด้อ
ห้ามซื้อเด้อเตี้ย
เส้นขั้นแขวอยากซื้อแล้วเด้อบาดนี่จ้าพี่น้องบ่อยากคอยบ่ให้เราซื้อ
เส้นมีตัวขั้นเขียวที่สุดวะ
ผู้ให้ไม่ต้องซื้อ
มันสิบ่ออก
มันสิบ่ออก
ยังออกแล้ว
ยังออกแล้วเตี้ย
ยังสิได้ เติมบ่
เนียนหมดคู่ตัว จำนี่
มาสุดตัว
เออ
ตัวใบใหญ่เขียนเลขเด่นให้น้ำแน่เซียน
ใส่เตียนหยัง
นั่นแหละเพราะท่านเขียนเด่น
เด่นบ่
ครับ
โอ้เลขวิ่ง
เลขวิ่งบ่
หก
เลขวิ่งไปที่4กับ6ฟันไปที่4นี่นี่
เออ
ว่องให้พร้อม เอา
เอาไม่ได้
เนี่ย
เซียนรุ่นนายแม่มากแบบแรง
เฮ้จนนะพี่
อย่าเพิ่งโทรมาเด้อ FC เด้อ
เขียนเนี่ยไปเลย
อ่ะ
ระวังแต่47ท่านละ จับไว้ให้อีกอยู่บ่ฮะ
ระวัง เขียนระวังไว้
ระวัง
บ่เอาไปมามันก็สิเต็มคือเก่าหั่นตัว
มันอันนี้เด้
สี่เกียรติ ใบนั่นก็มาระวังคือกัน
ระวังให้กันเด้
มาแต้มมาแต้ม
สุกมาก
ตัวระวัง
โยมาโยมาเซียน
ซุ่มหนึ่งสุดเตรียมแน่จ้าใครบ่เอาข้อยก็สิเอาว่าซั่น
เอาคือเก่าเพราะว่า
เป็นจังซี่แล้วนี่มันเป็นจังไดเนาะนี่เตี้ย
ก็เน้นเอาคือเก่าหั่นล่ะเซียน
เซียนรุ่นเจ้ามาแปลกเด้มื้อนี้
เอา เฮ็ดแต่โลกให้ F ละ
โชว์ตัวเลข บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
แปลกๆมันมักแปลกๆจังซี่ตัวเรา มักพิสดารเนาะเปิดพิสดารเป็นตัว
ก็เว้าน่วหัวเมือนซะเราสิได้เว้านำเฮาเด้ FC ส่วนเซียนรุ่นสิเว้าเด้
คันบ่มีอันนั้นก็บ่กล้าเว้า
ว่าเฮาเร่งรัดเซียนรุ่นเอาเลขเซียนรุ่นคักว่าซั่นเอา
ฮะ
ถามเลข สอบเร่งรัดเซียนรุ่นว่าเฮาคุ้มเอาเลขมักเซียนรุ่นเด้อเดี๋ยวนี้
ค่าคิดออกมาหมดแล้วละสิเบาอยู่ดอก
ก็ถาม
เอาก็สิบ่ให้ถามสมองพี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าก็ได้
เซียนรุ่นรถเทศไปรอบนึงแล้วเด้
ถามเพื่อพี่น้องทุกคนนะครับ
คันบ่เว้าก็บ่เข้าใจอีนี่แนว
เอาขึ้นไปเสี้ยน
เอา
เอามาตั้งเอามาตั้ง
ยกมาเนี่ย
ว่าแล้วเจ้าเพิ่นทาแล้วเดือนแล้วมันสิออกแล้วมื้อแลงนี่
มันสิบ่ทัน
สิบ่ทันเออเอาสิอั้นก่อน
นิ่งๆจับนิ่ง
เจ้าเมื่อแห้งจอบถ้าแต่อั้นตายแนวใดยังสิขายเขาเจ้าเฮ็ดหยังบ่สิอั้นอยู่ซั่นน่ะ
มันหน่อยมันเลยนี่บ่
อันใดกระดาษนั่นน้อยบ่
บ่มันเอานั่นไปมอง
เอ๊ะ
นั่นน่ะแผ่นสีเหลือง
เออ
นั่นนั่นอันของเจ้าน่ะ
มาเอาแผ่นสีเหลืองมาเนี่ย เดี๋ยวเอาผู้เดียวก็ได้ มา
เอา
มาพี่สิเฮ็ดเอามันสิไปนี่โม
เอานี่ชุดเตรียมมัน
นี่
เออเดี๋ยวค่อย
ๆแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอ
เดี๋ยวค่อยเบิ่งชุดเต็ม นั่นเพิ่นก็ขอชุดเต็มหลายอยู่ อันนี้คือชุดคัตเตอร์จ้ะ
ไปเย็บ
ขอชุดเต็มชุด
ไปเย็บมันบ่แม่น
เอา
ไปให้เรียก
โอ้ยบ่แม่นเพิ่นสิถือสามตัวบ่
นี่
เพิ่นสิถือสามตัวผู้เดียวที่ผู้เขาเจ้าเบิ่งว่านึงเพิ่นเบิ่งวันที่อยู่ดอก
นี่สุดเต็มสุดเน้นเด้อพี่น้องเด้
อันนี้คือชุดเด่นแมนบอเซียน
อ
แม่น
อันนี้ชุดเด่น
เอาเนี่ยเนี่ย
เซียนรุ่นเพิ่นว่าบ่ต้องให้หลายดอกเอาซับแล้วก็สั่นมื้อนี้ทรงมีดีกี่จักหน่อย
เอาตัวนี้ก็ถือดอก
ก็เลยใจติ
ว่า
เอฟซีพาใจกับใจน้ำเอฟซี
ข้อยก็เลยท่าว่าเจ้าใจบ่แล้วแต่เจ้าสิให้แล้วบ่ค่อยเฮ็ดบ่เป็นเนาะขอคู่เดียวเน้นๆพันมีอีกดิบาทนี่
เดี๋ยวนั้นๆเอา93กับ48สองหาง
สุดยอด
48 84 93 39
เออ
ผู้ใดอยากได้เน้นๆติ
แม่นให้เท่านี้ใจบ่พันคูณพันบ่
โอ้
ใจบ่
เออ
ตัวใดก่อพันคุณ
ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วเขาตัว
พันคูณพัน
พันคุณพันตัวใด
สี่รู้สิสี่รู้
48 84 93 39นี่ไหม
นี่บอก
เท่านั้น
พันคูณพัน
อืม
พันคุณพัน
อืม
สามตัวได้บ่นี่
สามตัวกันนี่แหละ684นี่แหละ
อ๋อเอา
เอาติ
เอาไม่ข่อยลืมกด
ตัวแรกก็พันคือพันเสี้ยนย้ำครับย้
คุณพัน
48 84 93 39นี่ไหม
สามตัวได้บ่เนี่ย
เม็ดเดียวกับ684นี่แหละ
สามตัว684
อืม
ตัวพันคุณพันของขวัญปีใหม่คือ
ที่สิมาเว้าดูเถอะเดี๋ยวนี้
คือแล้วก็ต่อให้ข่อยบ่แท้ก็บ่ต่อเนาะ 4884 9339
แม่นเจาะไปตัวตรงๆหั่นละรถน่ะ
ตัวไหนตัวตรงๆเซียน
ก็นั่นแหละตัวตรงๆมันก็เบิ่งเอาตัว
ตัวเจาะ
จักอันใดตรง
ตัวตรงๆแล้วเขาเขียนให้แล้วได้เลขเก้าก็เป็นเลขเก้าเลขสี่ก็เป็นเลขสี่อยู่เนาะ
บ่ เลขเก้าบ่เป็นเลขหกบ่
บ่ บ่เปลี่ยน ผิดสูตรตัวเลขเก้าก็พอเลขเก้าเลขหกก็พอเลขหกเลขหนึ่งก็พอเลขหนึ่งเลขเจ็ดก็พอเลขเจ็ดเนาะมันเป็นตัวเดียวกันได้ยังไง
มันบ่ได้เป็นตัวเดียวกัน
แม่น
เจ้าไปซื้อ39มันออก36เจ้าไปเอาเงินเพิ่นมาให้ดิติ
คอยให้ผิดแล้ว อันนั้นตัว
เอาชุดเต็มไปโชว์ดูบาทนี่เซียน ให้ FC เพิ่นแคปชุดเต็มบาทนี่
โอ้ FC ข่อยเก่งมีแต่ระดับปรมาอาจารย์พุ่นเนาะ
โอ้ย
ถือกอีกข้าเจ้าเออมือเรื่อง
เก่งกว่าเซียนเหรอ
นี่คือชุดเต็มเด้อค่ะ ชุดเต็ม
เอานั่นออกให้หน่อย
เอาว่างไว้นี่เอามาว่างไว้นี่
เอา
เอามาพี่เซียนเอามาพี่
ยังบุยังอยู่ย่ำย่างนี่ดอก
อันนี้คือชุดเต็มนะคะ แคปหน้าจอเด้อสำหรับผู้ที่ขอ
แล้วล่ะสุดเต็มน่ะมันคือ
นี่ละ
มันก็เต็มนี่ดีแล้วอะ
หรือสุดล้น ฮะ
เอาไปทีละทางเด้อเสียนเลย
ชุดเต็มนะคะพี่น้อง
มีใบเดียว
เก่งคือหยังนี่เพิ่นก็ได้
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายซี่หยังจ้าว่าซั่น
เก่ง
ตัวสุดท้ายป่ะ
147ตัวสุดท้ายเรียกสามตัวบ่
41
เอ้ย
จับคู่หั่นน่ะ
41 41 41
แต่มันเบิ่งมันเบิ่งเป็นคือ4 4บ่
เป็นคือหกไปแล้ว
ใช่
บ่แม่น
ตัวนี้บ่
ในใบน้อยใบน้อยบ่มันใบนั่นนี่เห็นบ่เห็นบ่มันเป็นเลข4เหลี่ยมนะพุ่นไหมเหลี่ยม มันเบิ่งบ่คือ41
เออแน่แน่นี่นั่นน่ะ
นี่น่ะ
แม่น
ก็41ตัวนี่
มันเบิ่งบ่คือ
ว่ามันภาษาจีนนี่
คือซี
นี้
เลขสี่มันไปจอดหนึ่ง
นั่นล่ะตัวมันสีออก
มาอวยมาอวยมาทางนี้บัดนี้ อันนี้สุดเต็มของเส้นรุ่นเด้อนี่
เอาของขวัญปีใหม่เล่าให้คือ48กับ93นะจ้าสามตัวคือ684อันนี้โตพิเศษ
เอาไปหลายก็เสียเงินหลายซื่อๆเอาไปน้อยก็เสียหน่อยแต่ยังได้หลาย
ซื้อหน่อยได้หลาย
แม่น
ซื้อหลายได้หน่อย
เอาก็เขารุดก็รุด
บ่ซื้อบ่ได้เราก็บ่เสีย
แม่น
เท่านั้นเด้อพี่น้องมีสองคำจำให้ดี
มากหน่อยๆก็ไปเฮ็ดเอา มากหน่อยๆก็ไปเฮ็ดเอา
ถูกผิดก็อย่าว่ากัน
บ่ได้ก็เสีย
แม่นที่จริงมันก็มักเรียกในใจของไผของมันหั่นล่ะ
มันก็มีในใจไผมันอยู่ติ
แม่น
เอ้าของข่อยคือบ่มีเห็นตัวเลข
ไปถือใจเมื่อทุกคนมันก็บ่แม่นแหละ
บ่
เข้าใจอยู่
ผู้ใดจี้หยังเดี๋ยวนี้
แต่ผู้นั้นก็ยังแซ่บมันบ่มีผงชูรส
จี้หนังบ่จี้หนังบ่
ใคร
จี้ไข่เน่าบ่
คิว เอาพอได้ฟังก็ได้จ้าเราก็เว้าไปซื้อละพันคุณพัน
ไม่อย่ามาเฮ็ดนำเด้อ
มันเสี่ยงอันนี้คือความเบาของคน
<laughs> เว้าของความสูนนะ
มันสิมาอีหลีล่ะศูนย์
ศูนย์ตัวไหนก็มีศูนย์
มีตัวเดียวเท่านั้นเนาะศูนย์
ไม่ 40 60
มีตัวเดียวเขาลอยจังซี่
อาจารย์ใหญ่คนไหนมีศูนย์บ่
60เหรอตัวนี้
ของอาจารย์ใหญ่ติ
โอ้ 60เลยอาจารย์ใหญ่พี่น้อง
อันนี้ของเสี่ยงกันตัดสามตัว
กระตัดอยู่ในสามตัว
036
ขอสุดเปลี่ยนทั้งปีแน่
มาชุดเต็ม
ไปเลยเอาไปเลยค่ะ
เอามาทั้งปี
ไปเลยแล้วทั้งนี้
ลงหานลงเวทีได้บาท
เอาพี่น้องเอาตรงๆ
ไปใส่หลอดเดี๋ยวถ้ามันไปเยี่ยมดัง
ไปกลางมอง
กำมอง เสี้ยนหัวขวนเดี๋ยวไว้บัดนี้ติ
มันบางเส้น
แม่
ชุดแม่มากเลย
หิวสุดแต่มือได้บุละ เรื่องเที่ยกับเรียกออกไปเออคือบ่คือกันว่าแม่นแล้วไปเบิ่งวันที่เท่าใดบุ
เป็นแนวทางของเซียนลุนพาข้ามโขงเนาะค่ะ FC ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักชอบนำเซียนลุนกะ กัดล่องเบิ้งเนาะค่ะเพื่อได้ค่ากับข้าวแรงเนาะค่ะขันบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดแอดก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะอาจจะจังใดแอดก็จะขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราตามต่อรัฐบาลไทยวันที่ 2 มกราคม 2568 ของเซียนลุนต่อ เลยเนาะค่ะเดี๋ยวขอลงนะคะ ลงแล้วก็เดี๋ยวแอดจะขึ้นใหม่เนาะค่ะ FC เพิ่นจังสิบ่สับสนบางคนก็ว่าคือว่าขึ้น ลาวเราเป็นหยังคือเป็นรัฐบาลไทยเนาะค่ะเดี๋ยวเรารอไปตามรัฐบาลไทยกันเลยนะคะ